ต้นสาธุชนพุทธบริษัทรทั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบก็อยากจะจบเรื่องพุทธานุสติกามฐานในตอนที่สิบนี้ทั้งนี้เพรอะหญ่ก็เกร,รงว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายจะเบื่อแต่ก่อนที่จะจบพุทธานุสติคือความจริงเรื่องไม่จบแต่ขอหยุดพุทธานุสตินี้พูดเท่าไรก็ไม่จบ เพราะความดีของพระพุทธเจ้ามหาศาลมากยากที่จะพนาให้จบได้ <c oughs> แต่ก่อนจะพูดทั้งท้องเรื่องจริงๆขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไว้ก่อนว่าจงอย่าลืมคิดว่าชีวิตนี้มันมีความตายเป็นอดีดแล้วก็จงอย่าคิดว่าความตายนี้จะมีมาถึงเราในเมื่อเราแก่ แล้วแก่มากโดยอยากคิดอย่างนั้นจึงคิดว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ไวเสมอจะได้ไม่ประมาทในการทำความดีและเบริการในสองจงคิดว่าก่อนจะตายขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งยอมรับนับถือไม่สงสัยในความดีของท่านและข้อที่สาม ใช้กําลังใจตั้งใจว่าเราจะรักษาสาสินห้าบริสุทธิ์ปลอดภัยตั้งแต่บัดนี้ไปจึงกว่าจะเข้าถึงความตายมาถึงเพราะว่าสินห้าจะเป็นแดงกั้นอาบายภูมิคือไม่ให้เราตกนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นไม่เป็นสติฉานถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีแต่รายละเอียดเรื่องนี้เอาไว้พูดกันตอนถึงสินห้า ถ้าตั้งใจกำลังใจไว้แบบนี้บรรดาเต็มพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการหนีบาปท่านจะหนีบาปอกุศลแน่นอนหนีนรกแน่นอนท่านหนีบาปได้ก็หนีนรกได้คือคนจะตกนรกก็ต้องเป็นคนมีบาปขอโทษขอโทษไปกับคนเขาแล้วตอนนี้ไปก็ขอเข้าเรื่องพุทธานุสติกกรรมฐาน สำหรับพุทธ,ธานุตตรกรรมฐานวิธีการปฏิบัติบรรดาาทพุทธบริษัทก็พูดมาแล้วรู้สึกมากพอสมควรถ้าจะพูดไปอีกญาติโยามพุทธบริษัทจะเฟือเพราะว่าการตัดสัยชน์สามรายการขั้นตน้นป็นสังโยชนี้สัญญาณสามรายการนี้มีสามขั้นขั้นหยาบขั้นคลางขั้นละเอียดเดื่อการตัดจริงๆแล้วสามขั้นของสังยชน์สามรายการนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปรีสมาธิไม่มากใช้สมาธิไม่สูงแค่ปฐมฌานก็ได้่านบอกว่าสมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยจะมีศินบริสุทธิ์ฉะนั้นกำลังใจก็มรรดาแทนพระบรษัท,ท์ก็ไม่จําเป็นต้องเคร่งเครียดในสมาธิมากเกินไปทํากําลังใจให้สบ,บายๆนี่เป็นสุขแล้วใช้ได้แล้ว ตอนนี้ไปก็อยาขอคุยกับบรรดาสาวกโโองสมเด็จพระบัทิตแก้วเพื่อว่ามีคนมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาบอกว่ามีท่านเจ้าคุณองค์หนึ่งเขาว่าทานอภัย่ย่เอาชื่อท่านเลยแต่ชื่อชื่อระพราชาคณะนี่ไม่แน่นักชื่อน่าชื่อเดียวกัน แต่การแต่งตั้งถ้าองค์นั้นได้เลื่อนไปองค์ใหม่มาก็ใช้ชื่อนั้นถ้าไปใช้ชื่อชนกันเข้าแต่คนละองค์มันจะบาปเขาบอกว่าจะยินท่านเทศท่านยะเทศทางสถานีวิทยุหรือว่าเทศที่ตามสลาก็ไม่ทราบแต่ขอบอกกันว่าท่านยะคุณองค์นี้ไม่ใช่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้ไม่ได้กบเกลื่อน ท่านจะคนองนี้อยู่ที่จังหวัดอื่นอันนี้ไม่ได้กหกในโยมนะเป็นความจริงท่านบอกว่าท่านมาเทศที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าท่านบอกว่าการเยนสมาธิตองระมดตะวังให้มากถ้าพลาดพลั้งไปแล้วจะกลายเป็นคนบ้าทางที่ดีจงอย่าทำเลยหรือว่าทำก็ต้องทำแต่เพียงแค่เล็กเ,กเกน้อยๆอย่างนี้อย่างหนึ่ง ตีวอย่างหนึ่งก็มีท่านครูบาอาจารย์ท่านสูงพระเหมือนกันอันาตมาได้รับบัตรของท่านท่านส่งบัตรมาให้นำบัตรที่อของท่านเป็นครูสอนหลายแห่งแล้วสอนในมหาวิทยาลัยสิด้วยเวลานั้นหลายปีแล้วไปเทศดเดียกันในสำนักที่เขาไปไปเทศนั้นเป็นสำนักเจริญพระกรรมฐา,าน ท่านเป็นคนสรุปพระธรรมเทศนาท่านบอกว่าอย่าโยมพุทธบริษัทเรื่องกรรมาฐานนี่อย่าไปเจริญกันเลยไม่จําเป็นเราช่วยกันสํารอกกิเลสให้หมดไปนะ้่พอแล้วพอฟังเท่านี้ธรรมาก็ตกใจการเจริญพระกรรมาฐานเป็นปัจจัยให้คนเป็นบ้านนี่ก็แปลกเหมือนกันในการสํารอกกิเลสให้หมดไปแล้วจึงเจริญกรรมาฐานนี่ก็แปลกมาก เพื่อการเจริญกรรมฐานนั่นแหละบรรดาแทนพุทธบริษัทเป็นการคลายหรือสำรอกกิเลสให้หมดไปคือค่อยๆเคาะกิเลสไม่ใช่น้ำในขวดไม่กิเลสไม่ใช่น้ำในกระบอกได้จับแล้วก็เทพูดให้หมดไปกิเลสไม่เกาะใจแล้เกาะแน่นเกาะนานเกาะลึกแค่มันยากแสนยากยิ่งค่อยๆแค่ค่อยๆทำต้องกันดับแรกต้องมีศีลบริสุทธิ์ ใยากาทีนสองต้องมีจิตตั้งมั่นมั่นคงแน่นอนค่อยๆทำใยากาทีนสามมีปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถาค่อยๆตัดก,กิเลสให้หมดไปได้ทีละน้อยๆน,น้อยที่สุดมันก็จะหมดไปเองเริ่มมาการเจริญกรรมฐานทําให้เป็นคนบ้า้าการมีศีลบริสุทธิ์การมีจิตตั้งมั่นในสมาธิสาม,มารถระงับนิริมนได้ แ้วยการที่มีปัญญาสามารถตักกิเลสที่เป็นสมุเทเฉตประหารได้ถ้าสามรายการนี้เป็นปัจจัยเป็นคนบ้าต้องขอว่าทานอภัยอัตมาไม่ก้าวรา้ราวพระผู้สูงมากนั่นคือพระพุทธเจ้าแต่ก็หาว่าการทําอย่างนี้บ้าเขาก็ต้องหาว่าพระพุทธเจ้าบ้าไปด้วยอัตมานี่ขอพูดตามเขาที่เขาคิดนะอัตมาไม่คิดว่าพระพเจ้าบ้าแนา่ เพราะจมาอยู่ได้เพราะอาศัยพระพุทธเจ้าก็พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมัน่นมีปัญญาเฉลิฉลาดมากสามารถแจะตะกิเลท้ส้นไปถ้าคิดว่าคนจเจริญกรรมาฐานต้องบ้าทุกคนก็ต้องถือว่าบ้าว่าบ้าตามพระพุทธเจ้าแต่ตมาไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้าบ้าท่านพูดเท็ คงจะคิดว่าพระพุทธเจ้าบ้ากันมั้งหรือใครบ้ากันแน่ถ้าค้าว่าคนเจริญสมาธิบ้าจริงๆเวลานี้ก็ต้องบ้ากันนับทับล้านแล้วเวลานี้คนนิยมเจริญสมาธิมากเขาว่าทานอภัยเพศคนนี้ห่มผ้าเหมือนสากียบุพระจักรินรถไม่น่าจะคิดอย่างนั้น และก็ไม่น่าจะพูดอย่างนั้นถ้าเป็นความจริงแต่ทตไมเราสงสัยเหมือนกันว่าพระท่านเทศจริงแนละญาติโยมชายหญิงที่มาบอกฟังผิดไปก็อาจจะเป็นได้ตอนนี้ก็มาคุยกันว่าสมาธิที่เราทําถ้าพลาดเป็นบ้าได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้นี่ต้องพลาดนะไม่จะทําดีการทําสมาธิดีเนี่ยเขารักษาโรคหายหายบ้า คนที่มีสติฟั่นเฟือนบ้างพอสมควรพอทำสมาธิเข้าพักเดียวจะอารมณ์ยัคายเป็นการเยือกเร็นเอาแต่คนที่มีความเร่าร้อนเขาจิตโมโหโทโสร้ายนี่แหละไม่ต้องมากนักจะเดินสมาธิจริงๆไม่ช้าประมาณเดือนเสร็จรจ,จะเห็นผลทันทีเมื่อกำลังใจของเราเยือเกียกยนไปมากความโกรธยังมีอยู่แต่มันน้อยลงไปแล้วก็ช้าลงไป ถ้าจเรีสมาธินานเข้านานเข้าวความโกรธอาจจะไม่หมดไปแต่เหลือน้อยมีกําลังเบาอย่างนี้กําลังของเราก็มีอารมณ์เป็นสมาธิมีอารมณ์เป็นสุขก็ะกาลังสมาธิความสําคัญในการเจริญธรรมฐานมีตอนหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องร,ระาางมัดระวังเหมือนกันแต่การแบบนี้จะมีขึ้นเมื่อกำลังใจของเราดีแล้ว เมื่อความมั่นคงในศีลปรากฏชัดมั่นคงแน่และก็การมั่นคงในสมาธิก็ดีการวีบัญญารู้เท่าทาังกิเลก,ก็มากขึ้นมีความยึดมั่นในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริงอย่างนี้ถือว่าคนนั้นมีรม์ใจดิง่งจะเข้าเขตเป็นพระอริย,รยเจ้าเบื้องตน อริยจาเบงพระอ,อริยเจา้าเบิองต้นก็คือพระโสดาบันกับสกิทาคามีถ้ามีความมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอ,อริยสงฆ์ในความจริงใงจ,งจแล้วก็สาม,มารถทรงสินบริสุดจริงมีปีติความอิม่มใจในการเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณใจรักผลิพานเป็นที่สุด อย่างนี้ถือว่าจะถึงหรืออาจจะถึงแล้วก็ได้ซึ่งประสดาบันอาจจะมาไปขอย,อยืนยันเพราะว่าการอารมณ์แน่นแน่นนี่บางทีก็เป็นกําลังชานกําลังชานโลกีนี่มีอารมณ์แน่นมากนี่มีอารมณ์หนักหนักหนักแล้วก็แน่นที่เรียกว่าหน,นนหนักแน่นหนักแน่นการเคลื่อนไหวจะมีได้น้อยแต่กําลังใจเพราะใส่กระลงชานโลกีโดยเฉพาะ มีรมหนักๆอย่างนี้มั่นใจว่าชีวิตนี้ต้องตายแน่แต่ว่าไม่ฆ่าตัวตายมีความหนักแน่ในการคารพะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หนักแน่ในการส่งสินมีปีติเป็นปกติความรู้สึกประเภทนี้เป็นความรู้สึกของพูดสรงชานโลกียังไว้ใจอะไรไม่ได้ถ้าพลาดหน่อยเดียวสมาธิไหลจ็อกหล่นไปหมด สิ่งก็จะไหลไปง่ายปัญญาก็ไหลง่ายแต่ถ้าว,ว่าอารมณ์ที่ทรงจริงๆแต่เป็นอารมณ์เบาๆอารมณ์ใจเยือกเย็นสบายยความหนักน้อยจะส่งตัวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบริการเชื่องช้าในด้านความชั่วเนี่ยเกิดขึ้นมันการช้ามากความรักในระหว่างเพศจะเกิดก็เกิดแบบช้าๆเบาๆ,บาๆไม่รุนแรง โมโหโทโสใจเกิดขึ้นบ้างก็เกิดเบาๆไม่รุนแรงหายง่ายอารมณ์ฟุ้งซ่านมีเพืองกันแต่ก็สาานไม่นานหันก็มาจับด้านของความดีการสงสัยในคุณความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สงสัยในผลของศีลสงสัยในทางบันิพันธ์ไม่มีอีกแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นอารมณ์ที่ข้ามจากโลกีวิสัย เข้าไปใกล้ความเป็นพระอริยเจ้าหรืออาจจะเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้นคือปโสดาบ,บานนันในสีทาคามีแล้วก็ได้พระจาก็มีความรู้เล็กน้อยไม่กล้าพยากรณ์กําลังใจตอนนี้ระบรรดาเทพทธุดริษัตตอนหลังนี้ไม่สําคัญสําคัญตอนต้นตอนที่มีความหนักแน่นในความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย หนักแน่นม,มากมากในการเครรพพระพุทธเจา้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์หนักแน่นในการส่งสินหนักแน่นในการคิดว่าเราจะปฏิพันธ์ตอนนี้เป็นชาลโลกีตอนนี้เป็นเหตุที่พระเต็มอัตตาแล้วก็ยะก้าวข้วโสโลกุตระคือจะเป็นพระอริยเจ้าตอนนี้ระวังบรรดาในพุทธบริษัทปีติมีการการเกิดมาก ความปลื้มใจเกิดมากความชุ่มชืนเกิดมากบางคนก็จะเรียนกรรมฐานไม่หยุดไม่หย่อนกลางคืนไม่ละกลางวันละเรียกว่ากลางวันกลางคืนก็ไม่ละกลางวันก็ไม่เว้นทำหามลุ่งหามค่ำไม่มีการพักผ่อนแน่นอนไม่ชาประสาทโรคประสาทก็เข้ามารบกวนในที่สุดโรคประสาทก็เกิดแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลรักษาคุณบ้าง อย่างนี้ถือว่าไม่ใช่พระสมาธิทรยบาทการปฏิบัติเครียดเกินไปทธให้บาปพระพุทธเจ้าทรงแนะนำแล้วขอทุกคนจงจำเมื่อการจะปฏิบัติให้ได้ผลในฌานโลกีก็ดีโลกตระก็ดีจึงต้องละส่วนสดสองอย่างคือหนึ่งอัตตะกิรมฐานิโยกคการปฏิบัติเครียดเกินไป ไม่พักไม่ผ่อนไม่หลับไม่น,นอนตึงเกินไปอย่างนี้จะไปโรคสมรส์ไม่มีผลในการปฏิบัติไม่ได้ความดีคือจะไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าดยการในสองกรรมมสุข,ขนิการในยกย่อหย่อนเกินไปและอยากได้เกินไปอย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสได้เป็นเพราะจิตโทสังต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาเจริญกลางกลาง,ง,งในเมื่อเข้าถึงจุดอารมณ์เครียดตอนนี้ก็ต้องถูกพิสด การถูวิสูจน์นี่มีน้อยคนไม่ใช่ทุกคนท่านที่จะถูวิสูจน์อย่างหนักแน่นจริงๆหนักมากๆก,ก็ต้องเป็นพวกมาจากพระโพธิสัตว์หมายความว่าอาดีตเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก,ก่อนอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าการที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ถือว่าเป็นจอมทัพท่านที่จะเป็นจอมทัพป,ปราบข้าศึกกิเลสต้องมีความเข้มแข็งมาก ท่านผู้นี้จะถูกไปพิสูจน์ด้วยเทวดาชั้นจาตุาราชเทวดาชช้นจาตุาราชนี่เป็นเทวดาผู้ทรงฌานในสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านได้ฌานหนึ่งสองหรือสามในสามฌานเนี่ยฌานใดชันหนึ่งก็ได้ทรงฌานอย่างนี้แล้วถ้าเวลาจะตายได้เข้าฌานตายการเข้าฌานไม่ได้ไหมายว่าต้องนั่ง อาจจะนอนหรือยืนหรือเดินตอนจะแขงซ้ายจะแขงขวาทําอะไรอยู่ก็ได้ก็ตายปุบปับแต่ว่าก่อนที่จะส่วนจะตายอันนี้จิตของเขาน้อมนึกถึงพระไตรปิาคม,มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเมืว่านึกถึงกรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่เขาทําอารมณ์ทรงตัวอารมณ์ทรงตัวนี่ไม่ใช่นั่งนิง่งไม่ต้องนั่งหลับตาปีไม่ใช่อย่างนั้น,นการทรงสมาธินี่พูดกันอย่างนี้สมาธิก็ทรงตัวได้ ชาน้นก็ตั้งอยู่ได้ชั้นหนึ่งในชั้นสองนี่ยังคุณนรสบายื่อจําเป็นตล้อไม่นั่งหลับตาปีถ้าจิตเข้าถึงชานสามตอนนี้จะพูดชา้าลงไปมากเพราะชานันสามมีกําลังกดมากถ้าจิตทรงชา้นสี่พูดมีแต่เหตุและผลเรียว,ว่า้พูดไรเหตุและผลน้นไม่มีเพราะจิตสะอาดมาก จิตที่ทรงฌานอยู่เนี่ยพูดได้คุยกันกได้อยากจะรู้อะไรในขณะที่คุยกับเพื่อนปากก็คุยอยู่กับเพื่อนตัวใส่จิตอีกส่วนหนึ่งสามารถไปรู้เรื่องต่างๆที่ต้องการได้อย่างนั่งคุยกันอยู่สองคนเพื่อนก็คุยว่าบ้านของฉันดีงั้นเมีนั่นมีนี่เรื่องประวัติความเป็นมาของฉันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถ้าเราอยากจะรู้จริงก็ตามเอาเอาใจแอาจิตตามเสียงปาก,ก็พูดกับเขาตามกิจที่ต้องโหดใจเราก็อยากจะรู้ความจริงไปค้นหาคว้าหาอาดีตในความจริงที่เขาเล่ามาเราจะพบความจริงและไม่จริงจะพบได้ทันทีว่าท่านผูนี้จริงหรือโกหกอย่างนี้มันหลอกก็ไม่ได้ที่สาหรับการถูกล้อถูกทดลอง จากเทวด,ดาชั้นจาตุหหารานี่ระหว่างที่พูดวันนี้เป็นวันที่สิบหกธันวาคมสองพห้ายี่ิปดเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาพระที่วัดท่าสงคือคุณเจ้เชื่ออำนาจแต่มันเขอสามารถพะสามารถเป็นช่างเคยทํางานกรมศิลปากรมาก่อนแล้วก็มาบวดยู่สละบ้านส,ะ,สะเรือลมีลูกไม่เต้าแล้ว มีพัญญาพัญญารูปล่างหน้าตาก็ดีลูกทั้งสองคนทั้งสามคนก็ไม่ทราบเห็นสองคนทั้งหมดทั้งบ้านทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยทรงชิดทิพยญยณนได้ดีมากสามารถพูดกับผีกับเทวดาคุยได้แบบสบายสบายให้ชาโลกีบรรดาธานพุธบริษัทอาจจะพลาดได้นะตอนต้องระมัดระวัง ถ้าเกิดมีความเต็มกำลังใจว่างานเท่านี้ขอละปัญญาสามารถเลี้ยงลูกได้ก็มาบวชกำลังใจแท่งเข้มแข็งก็ถูกพิสูจน์ตลอดมาพิสูจ์ด้วยกำลังเทวดาเทวดาเขาจะพิสูจน์เราต้อเมื่อเราไม่กลัวเขาพูดอย่างนี้แล้วก็มรรดาญาจงพุทธบริสัทที่ยังมีความกลัวอยู่ถ้ายังมีความกลัวอยู่เขาไม่มาเราเสียเวลาเขา ้องคนที่มีความรู้สึกว่าไม่กลัวจริงๆแต่ท่านพวกนี้ต้องมาจากสายพุทธโคสายสาวุกภูมินี่เขาไม่ลองมากแต่เค้นลองมากจะเป็นบ้าไปเลยดีไม่ดีเดี๋ยวก็เลิกเพราะมีกําลังใจอ่อนถ้าเดิมมาจากพุทธโคพวกนี้มีความเข้มแข็งมากเขาต้องลองหนักเมื่อลองหนักลองแล้วก็ไม่มีอะไร อาจจะมีการหวั่นไหวบ้างเล็กๆ,ๆน้อยๆมีอย่างเดียวว่าใครจะชนะใครก,การทดลองของเขาไม่มีการสร้าง,งแบบถ้าเราคิดว่าเขาจะมาไม้นี้เขาไม่มาแล้วเข้ามาท่านโนนแล้วคิดว่าจะมาท่านั้นเนี่ยเขาไม่มาเขาไปไม่ท่านหนึ่งเป็นอย่างนี้ถ้าบาังเอิญเรากลัวเขาก็เลิกถ้ารู้สึกกลัวมีความหวาั่นมากขึ้นเขาก็เลิกไม่รบกวนต่อไป ถ้าบังเอิญเราไม่รู้จักกลัวไม่กลัวใช่จริงๆเขาก็เลิกเหมือนกันทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่กล้าเล่นกับคนที่เร็กว่าเลยบาดเลยเสลิงคนที่ไม่กลัวไม่ใช่ไม่เต็มบาทรในญาโยพุทธบริษัทคนที่เต็มบาี่ก็ยังกลัวยังหวัดวันอยู่ถ้าไม่กลัวจริงๆเนี่ยเลยบาดอาจจะถึงหกเสลิงก็ได้เพราะท้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากําลังใจของคน ทุกคนอาจจะสู้กันสู้กันไปสู้มาสู้เพื่อหนีพ้นจากความตายถ้าสู้กับข้าศึกไม่มีใครสู้กับข้าศึกและศัตรูสู้เพื่อให้ตัวตายอย่างนี้ไม่มีมีแต่เพียงที่ว่าการสู้กันคราวนี้เราจะต้องฆ่าข้าศึกและศัตรูให้ได้ศัตรูจะต้องตายเราจะต้องไม่ตายเขาคิดแังอย่างนี้นียเรียกว่าคนเต็มบาดถ้าคนเลยบาดคิดสู้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน มื่อร่างกายนี้่ะตายก็ทั้งมันจะก,ก็ช่างมันแต่ความดีส่วนนี้ต้องเอาให้ได้ถ้าความดีส่วนนี้เอาไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ยอมเลิกเด็ดขาดเมื่อตายก็ตามยอมพรีเรื่อรักธรรมะยิ่งกว่ารักชีวิตอย่างนี้เขาเรียกคนเกินบาดแต่ความจริงจะคิดว่าสองสองหกสลิลงก็ไม่ถูกอาจจะถึงแปดสิงก็สองบาทเลยก็ได้ไเพราะอะไรเพิ่ะมีกําลังใจเข้มคนมาก ฉะนั้นก็ขอเตือนบรรดาแทนพุทธบริษัทว่าการพิสูจน์ของเทวดาเขาจะพิสูจน์ต่อเมื่อเราไม่มีความกลัวและมีความเข้มข้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พิสูจน์หนักจะเป็นเฉพาะพวกพุทธภูมิเท่านั้นหรือว่าเวลานี้ปฏิบัติพระปรารถนาสาวกภูมิแต่ว่าเดิมมาจากพุทธภูมิด้วยกํลาลังเข้มข้นอย่างนี้เขาจึงจะพิสูจน์ ถ้าเราไม่กลัวก็ต้องไปสวดกันหนักจนกว่าจะรู้สึกว่ากลัวแต่ในที่สุดเราไม่กลัวจริงๆเทวดาก็กลัวเทวดาก็เลิกหรือว่าถ้าวิสุ์แล้วเราเกิดมีความกลัวขึ้นมีความหวาดหั่นมากขึ้นเขาก็เลิกเหมือนกันรมวมความเป็นขันดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านทราบตามความเป็นจริงว่าขมรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงอย่าหวาดหวั่นดยการวิสวดการทดลอง เพราะว่าการวิสว์ของเขาเพื่อสร้างก,กําลังใจของเราทุกอย่างในบรรดาญาโยมุทธบริษัทต,ต้องมีการวิสว์ความจริงจริงจะรู้อย่างที่เราตัดราคะคือความรักเราไปนั่งตัดในป่าน,นี่มันก็ได้จะเป็นอะไรไปมันไม่มีอะไรในป่าไม่มีราคะให้เราคิดไม่มีราคะให้เราเห็นสมมติว่าท่านเป็นผู้ชาย ถ่าจะไปนั่งวาดภาพแบบผู้หญิงแบบนั้นผู้หญิงแบบนี้สวยแบบนั้นแบบนี้ที่เราต้องการมันก็ไม่มีอะไรเกิดประโยชน์ประโยชน์มันนั่งแต่คิดเท่านั้นได้แต่คิดแต่การสัมผัสจริงๆไม่มีถ้าเป็นผู้หญิงนั่งอยู่คนเดียวในปา่าคิดถึงผู้ชายรูปร่างแบบนั้นท่าทางแบบนี้มีความดีแบบนั้นมันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เราจะชนะหรือเราจะแพ้มันก็ไม่แน่นัก เราคิดว่าถ e ้าคนแบบนั้นมาเราจะตัดด้วยรมแบบนี้การจะตัดราคาก็ไร้สใ้อสุปกรมฐานสิบอย่างกับกายกตานุสติหนึ่งตัดโทสะด้วยพรมิหารสี่แลก็สินสีมีก็สินสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีสีแดงเพื่อตัดโมหะด้วยนาปานตัดโมหะกับวิตกกิจริตก็ได้นาปานุสติ เสนันหนุนกำลังใจในด้านศรัทธาด้วยนุสอนุสติอุปการคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติสีลานุสติจาคานุสติแล้วเทวานุสติเสนอพุนความฉลาดแต่หาเลยวิจิุรสัญญาจตุท่าประธานสี่อรณานุสติก็ก็โอภสมานุสติที่พูดมาไม่แปลเพราะอะไรเพราะเวลามันจะหมด ถ้าเราไปนั่งนึกฎเราจะตัดแบบนั้นแบบนี้จะกำรมฐานแบบนั้นแบบนี้โดยไม่มีการวิสุนธิ์มันก็นึกได้นึกไปนึกมาเดี๋ยวก็แพ้โทมดีไม่ดีแพ้จะไม่รู้สึกตัวมันต้องมีสุดกันฉะนั้นถ้าจะตัดราคะจริตความรักในระหว่างเพศหน้ามันต้องชนหน้ากับเพื่อนระหว่างเพศเพศตรงกันข้ามคนที่เราเห็นว่าสวยว่าง,งามที่เราชอบมาปรากฏ ในเมื่อคุยินไปคุยมาอารมณ์นั้นอารมณ์ราคะไม่เกิดอย่างนี้ใช้ได้เราคิดว่าเราจะตัดโทสะมันต้องไปสัมผัสกวาจาที่เขาทําเราแล้วเราเคยไม่ชอบใจเมื่อสัมผัสกัศผักอารมณ์นั้นได้จริงๆและจิตใจสบายอย่างนี้ใช้ได้เราชนะนี่การเจริญพระกรรมฐานก็บรรดาแต่พุทธบริษัทก็เหมือนกันบางท่านก็คิดว่าเราเป็นผู้ชนะแล้ว เราต้องการนิพพานแล้วเราเป็นผู้เลิศแล้วเวลานี้เราตายเมื่อไราปรณิพันธ์เมื่อนั้นเขาก็ต้องลองก็ต้องสอบก็ต้องไปสูจน์แต่การลองแลือสอบหรือสูจน์จะบอกล่วงหน้ากันไม่ได้อย่างข้อสอบจะเอาให้นักเรียนสอบแลวท่านมาสอบเลื่อนแ้งกตามถ้าจะสอบก็บอกว่าข้อสอบท่านจะออกแบบนั้นแบบนี้นะย่ะเขียนมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้จะตำราเล่มไหนบ้าง แล้วก็วิธีตอบต้องตอบแบบนั้นแบบนี้จึงจะสอบได้อย่างนี้ใครเ็าสอบไม่ตกเพื่อสอบได้หมดนี่การสอบจิตใจเขานักเจริญกรรมฐานของเทวดาของเขาเหมือนกันเทวดาจะต้องมาตามไม่ตามแนวที่เราคิดเราคิดว่าการอาจจะเกิดจากอย่างนี้เขาจะไม่มาแบบนั้นต้องหลบกันไปเพื่อเป็นการไม่สวยความจริงนี่ระบรรดา่านพุทธบิษัทชายิง การบทปิสูจนของเทวดา,านี่ไม่เฉพาะพุทธานุสติอย่างเดียวจะเจริญกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งก็เหมือนกันถ้ารมเข้าถึงขั้นใกล้จะเป็นพระอริยเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบรรดาท่านพุทธบทเสวยสัทชาย,ยางท่านนั้นเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนจึงจะมีถ้าไม่ปรารถนาพุทธภูมิมาจะไปนั่งนึกเลยเรียกก็ไม่มีมาเทวดา,าเขาไม่ไปสด ถ้าว่าเด็กเดินป้อแปร้อแปรไปชกรบชกเข้าผิดดอาจจะหลบไปตายก็ได้ก็ต้องชีดสู่กับคนที่มีความเข้มแข็งจริงๆอรลบรรดาเป็นพุทธบริษัทชายหญิงเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัมเป็นการตัดท้ายพุทาธ,ธานุสติกรรมฐานเพื่อเป็นการป้องกันไว้วิธีป้องกันก็คือว่าเราไม่กลัวก่อนภาวนาและพิจารณาคิดว่ามันจะตายเวลานี้ก็เชิญ ้าตายเวลานี้อย่างเร็วเราไปสวรรค์อย่างกลางไปพรมโลกอย่างสูงสุดเราไปนิพพานอะไรจะเกิดขึ้นไงก็ตามเราไม่ยอมบม่นไม,ไม่ยอมไม่ยอมแพ้เท่านี้ก็พอแล้วพาราบรรดาสาวกโกองสมเด็จพระบาททิพแก้วเวลาบอกตรงเป็งเส้นดำพอดีเมื่อเวลานี้สามสิบนาทีแล้วขอหยุดก่อนขอสาวกโกองสมเด็จพระจินกรคือพระพเจ้า จงไดมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจากตัรวรพิตรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขขปละปฏิพานหาทุกท่านต้องมาสงสิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรญนาทุตรงทุกประการสวัสดี